ทักทายกับบรรยากาศตื่นเต้นนิดนึงนะคะวันนี้ วันนี้เอมี่จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราก็ผัดกระเทียมนะคะ ให้หอมเนาะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อบดลงไปเลยค่ะ ผัดเนื้อบดให้สุกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยค่ะ เมนูนี้ก็เอาตามที่สะดวกนะคะ ก็คือเรามีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะทุกคน เราก็จะผัดเห็ดให้สลดนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้สักครู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นผักชีกันค่ะ เอาไว้โรยหน้าเนาะ เพื่อความสวยงามนิดนึง แล้วก็เพิ่มกลิ่นให้หอมชวนทานด้วยค่ะทุกคน สำหรับใครที่ชอบกินผักชีเนาะ ก็ใส่ได้เลยค่ะ เรามาปรุงรสกันค่ะ ก็จะใส่รสดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนิดนึง ผงนัวค่ะ เอาตามใจชอบเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะ เอมี่จะไม่มีน้ำมันหอยนะคะ จะไม่ได้ใส่น้ำมันหอยเนาะ ก็คือใส่ตามที่เรามีนะคะทุกคน ผัดให้เข้ากันนะคะทุกคน แล้วก็รอให้เดือดนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วเราก็โรยผักชีลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยเนาะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูผัดเห็ดใส่เนื้อบดนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคน ตักข้าวร้อนๆเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกันทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ